สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามี Lenovo อยู่หนึ่งตัว นะครับ ลูกค้าให้มาเปลี่ยนจอ แต่เนื่องด้วยความพยายามของเรา เราแกะเรารื้อจนออกทุกคน นี่เห็นไหม มีพัดลมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องที่ความยากระดับสูงเลยนะครับ แกะจอทีหนึ่งต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เอ่อต้องยกแบตเตอรี่ออกนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็น สองตัวนะครับ นี่คือ เขี้ยวแบตเตอรี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ การที่เราจะเปลี่ยนจอเนี่ย ต้องรื้อออกทั้งหมด นะทุกคนรื้อออกทั้งหมดเลย นะครับ ตัวนี้โอ้โหค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนมากๆเลยนะทุกคน โอ้โหเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเลยนะทุกคนดูที่ระบายความร้อนนี่ อยากจะให้ดู นี่เป็นพัดลมนะ โอ้โหตัวนี้พี่ๆคิดว่าวันหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่า เรื่องของเรื่องคือทุกขั้นตอนในการแกะ ผมจะต้องถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยมันสั้นมันยาวมันไม่เท่ากันสักตัวหนึ่ง ทุกคนนี่ผมให้ดูน็อตนี่ นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โหใครจะซื้อรุ่นนี้มาแล้วซ่อมทีหนึ่งเนี่ยผมว่า รู้เรื่องเลยนะทุกคน นี่ดูครับ ความสลับซับซ้อนแล้วเป็นกล้องชุดสไลด์นะ กล้องสไลด์ต้องรื้อแบตเตอรี่รื้อจอออก เรื่องของเรื่องคือจะทำยังไงก็ได้อย่าให้แผ่นตรงนี้มันพวกตรงนี้มันจะหลุดเพ่นพ่าน นะต้องจำรายละเอียดต้องจำ detail ให้เยอะที่สุด นะครับใครมีรุ่นนี้อยู่เตรียมตัวนะ ผมจะบอกเลยเครื่องมันราคาแพงนะครับโอ้โหเราดูรายละเอียดทุกคน นี่จอมอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่คือแพรจอนะครับต้องรื้อแบตเตอรี่ออกก่อนนะ กว่าจะได้ test จอนี่ผมว่า ไม่หมูนะทุกคนตัวนี้ detail อะดูดิเป็นของค่าย Lenovo นะทุกคน แล้วจอมันแม่งโคตรบางเลยทุกคนนี่ นี่ให้ดูจอใหม่นะ นี่นี่ก็คือจอใหม่นะดูความบางนะทุกคนแล้วเวลาเราจะประกอบกลับมันจะประกอบได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ความยากระดับ เอช ดี เลยทุกคนนี่ดู ถ้ามีสิบอันดับนี่อันนี้ความยากแตะแตะอันดับสิบเลยนะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเราต้องมารื้อแบตเนาะ รื้อแบตรื้อจอ นะครับแล้วกว่าจะประกอบโอ้โหแม่งสุดยอดแล้วกว่าจะผ่านแกะในขั้นตอนนี้ได้ ต้องผ่านกระจกก่อนนะทุกคนนี่กระจกมีทั้งหมดสามชิ้นนะครอบอยู่ที่ฝาหลัง มีทั้งหมดสามชิ้นนะทุกคน นี่ ชิ้นที่หนึ่ง นี่แตกไปแล้วชิ้นหนึ่งชิ้นที่สอง นะเดี๋ยวผมให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่นี่ก็คือชิ้นที่สาม นี่ สามชิ้นนะแตกไปชิ้นหนึ่ง นะเออโอ้โห ผมจะบอกเลยยากระดับ เอช ดี เลยทุกคน สุดๆ ดูดิ ดู เอาดิ เออ ใครจะคิดเปลี่ยนเองรุ่นนี้ ดูให้ดีๆก่อนนะ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ